I knew that she
Infinity เย่ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมอะไรนะ Axes.io นั่นเอง ก็ห่างหายกันไปประมาณ2 สัปดาห์นะฮะ ก็ขอโทษด้วย ชึบฆ่าแล้วหนึ่งลาย ยาพิษชึบ ชึบ จะตายแล้วนะฮะ ไม่โดนไม่อ้าวโดนเฉย ไม่ชอบตัวนี้เลยวิ่งช้า ตาย ตาย ทุกคนที่โดนผมฆ่ามักจะตายหมดเลย
ไม่มีฟัน
ชึบฆ่าเรียบร้อย หนึ่งอ้าวเหลือคนสุดท้าย จึบ โอ้โห ไม่โดนสักที มันไม่ปาใส่เราเลย ก็ชิวๆอ่ะนะ ง่ายมากเลย นะครับ มาแล้ว
ไม่รุ่นเก่า
เอื้อ ฆ่าได้รัวๆเลย
ไปกันได้ไล่ส่งไล่
ก็ ตายอีกแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย level up แล้ว เฮ้ยเราจะได้ตัวอะไร อ้าวอะไรอ่ะ
มันกินเราแล้วมันก็คุยซื่อๆแม่ระวังสิ
อันนี้ damage เยอะกว่า
มาแม่ก็โทรไปหามันหา
มาแล้วนะครับ
เอาอ้อมคือได้ยินว่าสูสิเอาลูกติแม่ระวังสิ
ก็
คือว่าจังไดว่าสิเอาลูกแต่งวดรถแต่งวดรถมอเตอร์ไซค์หน่อยๆหาลังเบียนกันพอใส่ให้ สิมาเอาลูก
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
จังไดกูก็บ่เอาให้แม่ระวังสิ เจ้าสิมาห่วงเอาลูกเขามันเฒ่าแล้วลูกใหญ่ไปแล้วสิมาเอา อ่อนซ้อนมันเงินคนไปหาเอาเงินเลย
โอ้โห
ว่าสิให้สูไปเกาหลีอยู่แม่ได้วางสิสูสิมาห่วงเอาเฮ็ดหยังเอาลูกซ้ำ มันก็มีแล้วลูกโตก็มีแล้วสิมาเอาเฮ็ดอีหยัง สิมาเป็นภาระมัน
โดนอีกแล้วโดนอ๋อ อะไรวะ อะไรวะ
สองคนแล้วลูกกับโอก็มีแล้วผู้หนึงมันสิมาเอาเฮ็ดอีหยังแม่ก็เลยว่าจังซี่
<coughs> ชนะอีกแล้ว
บ่เอาให้เด้อแม่ได้วางสิ แล้วใครว่าจะเอาละแม่กันว่า เอาอีพวกมันนั่นเว้าสู่กูฟังเอา
ไม่โดน
อันนั้นจะมาเอามันเป็นภาระแต่มันยากแม่ระวังสิแต่เงินหาสองคนอยู่ก็หาบ่ทันอยู่บ่ทันงวดรถอยู่แม่ระวังสิ
นี่อะไรอะ
บ่เอาเด้อ
ไม่โดนอีกแล้ว
ระวัง
เริ่มใหม่เลย
มันพ่อถามเนาะแม่ว่าซั่นนั่นยาคุณมันยาเฒ่ามันเบิดอายุเป็นบ่ เอามันสิเบิดอยู่บ่ว่าซั่นดอกก็บ่กินโลดอัน นั่น แต่ว่าก็บ่เป็นเม่นเดือนนึงหั่นนะเดี๋ยวนี้มันเป็นไปเป็นแล้วว่าซั่นเจ็บแต่ว่าเจ็บท้องอยู่นี่ล่ะมันว่า
มาแล้วควง
คนยาเอาลงไป
เอื้อ
มันเม่นเดี๋ยวนี้เป็นแล้วว่าซั่นว่า มึงอย่าเอาเป็นเด็ดขาดเลยว่าซั่นดอก มันจังไดมึงก็จะเอาว่าซั่นดอกกูบอกแล้วบอกว่าเฮ็ดหมันให้มันแล้วตั้งแต่กูบอกมันบ่ฟังความกู
ยาพิษ
มันลืน อันใดก็บ่ฟังความพ่อความแม่หมด มันก็ได้ลืนเบิดว่าซั่นดอกแม่เลยว่าจั่งซี้
เอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ ชนะแล้วเหรอ ง่ายจัง ชึบ
เอาเพราะว่าลูกบ่เรียนแม่ก็ใครแล้วก็บ่มีอันลูกเรียน
มาแล้ว
แต่มาเอามันเป็นภาระมันยากอีกมีลูกกันบ่ว่าสิง่ายๆเด้อว่าซั่นดอกแต่ว่าอีหยังแน่ล่ะบัดนี้ไปเฮ็ดงานผู้เดียวบัดนี้ก็สิ งอดๆแงๆแต่ว่าค่าลูกเรียนแต่ว่าค่างวดรถแม่ได้ว่าจั่งซี้นั่ง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ่าเงินพอเฮ็ดจั่งใด
มาแล้ว
เขาก็สิว่าให้อีก
เอื้อ
แม่เลยว่า
เอื้อ
ไปนอกไปหน้าพุ่นว่าซั่นดอกอย่ามาห่วงเอาเป็นเด็ดขาดว่าซั่นดอก
โอ้ยโอ้ย
แต่กูสิบ่เอาให้เลยล่ะว่าซั่นดอกแต่สิเอาไปไสว่าซั่นดอก
เอื้อ ง่ายมาก โอ้โห
ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะส่งวิ่งสามครั้งจากใจไปให้เธอมันแทนการสื่อสารที่ชัดเจนกว่าคำพูดไหม ให้เป็นเสียงกระซิบที่ส่งมาจากในดวงตา
โอ้
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอนะ
ตัดเลย
มอบสัญญาณด้วยการขยิบตา
ซื้อตัวละคร ดีไหมนะ ดีมากอันนี้
เหมือนคู่แข่งของฉัน
เก็บเลย
มันเยอะๆเกินไปแล้ว
เก็บเลย เก็บเลย
ใครใครตอนนี้เป็น FC ของเธอกันหมดแล้วแค่เดินผ่านสนามในโรงเรียนเพียงเท่านั้น
โอ้โหได้อันนี้อีกแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ
หน้าต่างโรงเรียน
ของดีมากเลย
ก็เต็มไปด้วยสาวๆเลยถ้าได้เดินสวนกันที่ต
ความเร็วเคลื่อนที่เอาอันนี้ดีกว่าถึงเลือดจะน้อยกว่าก็ตาม เรียบร้อย อยากจะซื้อฮีโร่ตัวนี้มากเลย ตัวเนี้ย เดี๋ยวใช้อันนี้ติ๊กให้นะ ปาไปหนึ่งดอก อ้าวเราน่าจะเอา ความเร็ว reload นะ ไม่เป็นไรกดแล้วแหละ ปาไปอ้าวยัง ไม่ออกอีก โดนทำชีวิต เหลือ5คนสุดท้าย5คนสุดท้าย5คนสุดท้าย จูดแล้วอ่ะครับ สวรรค์มาโปรด ตอนนี้เราห้ามตาย ขี้เกียจเล่นอีก อ้าว โอ้ โหย เราโดนอะไรมา ก็ไม่รู้ อ้าวโดนเฉย โดนเฉย เสียงอะไรเนี่ย เสียงเพี้ยนไปแล้วเสียงเพี้ยนแล้ว โอ้โหย โอ้อ้าว โอ้โหอ้าว เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหยโอ้โหย โอ้โหย เราเนี่ยเก่งใช้ย่อยนะเนี่ย ทุกทิศเลยทีเนี้ย อ้าวโดนใครอะ โดนอีกแล้ว มาทุกทิศเลยนะเนี่ยมาทุกทิศเลยนะเนี่ย หอย หอย หอยอ่ะ หอยอ่ะ อือหือ ชิวขึ้น จะชิวอะไรขนาดนี้ เก็บไว้ดีกว่า โอ้โห ก็เป็นอะไรเนี่ย ได้เสื้อมาด้วย โอ้โห โอ้โห ดีงามพระราม8พระราม9พระราม20พระราม21พระราม22พระราม พูดไม่ออกอ่ะ จ้างเหอะ พลังชีวิต121ความเร็วเคลื่อนที่310อันนี้ก็เท่ากัน อันนี้ดีกว่า ดีกว่านี้ด้วย ดีกว่านี้ด้วย ไม่ดีกว่า ดูตัวละครดีกว่าว่าเราซื้อตัวอะไรได้บ้าง อ้าว ยังไม่เลเวล5หรอ เล่นต่อ ไม่ต้องกลัว ไม่โดนซะด้วย ไม่โดน จะโดนไหมวันนี้ โดนอีกแล้ว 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 เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โดนอีกแล้วนะ โดนอีกแล้วนะ ทำไมเราเก่งขนาดนี้ อยากรู้จัง โนผมโนหนึ่งในวงการเกม เกมอะไรวะ เกมนี้แหละ เดินช้ามาก เดินช้า หลบก่อน เก็บไปก่อน เก็บเลือด เก็บเลือด พลังชีวิต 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 ไม่โดนอีกนะ ไม่โดนอีกนะ โดนแล้ว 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 คนดูก็จะว่าเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห บอกแล้วผม number one ในเกม Exit <gasps> แป๊บหนึ่งนะฮะ มาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ ไม่อยากจะบอกว่าไปทำอะไร โปรแกรมอัดหลุด นั่นแหละ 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 อย่างนั้นแหละ โดน ยาพิษ ผมทำเสียงอะไรของผม ทุกคนรู้ไหม อาจจะไม่รู้ก็ได้นะ What the fuck เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมว่าเราต้องถึงเวลา สปีดแล้วแหละ one two three เริ่ม
หนึ่งคิวไผ่ number one เออเราลืมเปลี่ยนชื่อนี่หว่าไม่เป็นไรหรอกเปลี่ยนชื่อเลย ไม่โดนเชะอ้าวโดนอยู่นี่นะ โดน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 ไหมโดนไหมโดนไหมโดนไหม หนึ่งคิวไผ่ no one no god อะครับรู้จักปะ no one no god no one no god หนึ่งคิวไผ่ no one no god ปาไปแล้ว ปาไปแล้ว เก่งจริงๆนะเราเนี่ย ถึงจะใช้แค่ตัวเริ่มต้นก็ชนะได้ ชึบโดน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 ที่บินได้น่ะเหรออันนั้นมันโดน เล่นเองตกเองมุกเนี่ย ไม่มีใครเล่นด้วยนะ ต้อง เล่นเอง โอ้โอ้ จริงจังมาก โอ้โห
โอ้ย ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วเหรอ อย่างนี้แหละ แอคอีกละ แอคอีกละ ดากระจอย ดาบ ยาผิด ใช่ไหม สำเนียงอะไรเนี่ย เอาอันนี้ละกัน อันนี้ไม่มีความสามารถอะไร เอาอันนี้ก็แล้วกัน เอ้ยทุย เลิก เอาอันนี้แหละ ที่ต้องการ ดีไหม ไม่รู้ว่าพูดอะไร ใช่ไหมครับ ทุกคน จะเยอะไปไหนเนี่ย เปลี่ยนชื่อ เป็น 1 คิว คนบ้า อินฟินิตี้ เรียบร้อย งั้นเรามาลุยตาสุดท้ายกันเลยนะครับ Let's go เราจะเล่นจนกว่าเราจะตายนะ พุ่งเร็วมากนะ พุ่งเร็วมาก ไม่เป็นไร จบ บาย
Como se llama?